สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่านิทานเรื่อง พี่เลี้ยงเด็กกับหมาป่า เรื่องราวจะเป็นยังไง มาลองรับฟังกันเลย หมาป่าตัวหนึ่งลอบเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อหาอาหาร ขณะที่เดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง มันบังเอิญได้ยินพี่เลี้ยงขู่เด็กทารกที่กำลังร้องไห้ไม่หยุดว่า หยุดร้องเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะจับโยนให้หมาป่ากินเลย หมาป่าได้ยินดังนั้นก็ดีใจ รีบเข้าไปซ่อนคอยอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ผางนึกในใจว่าวันนี้คงได้กินอาหารเต็มอิ่มแน่ แต่มันเฝ้ารออยู่จนมืดค่ำก็ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องอีกเลย เห็นแต่พี่เลี้ยงอุ้มเด็กขึ้นมาก่อนแล้วพูดกับเด็กว่า หนูไม่ร้องไห้แล้วน่ารักมาก พี่จะมาโยนให้หมาป่ากินแล้ว แต่ถ้าหมาป่ามันเข้ามา เราช่วยกันตีให้มันตายเลย เมื่อหมาป่าได้ยิน มันตกใจลนลาน วิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นไปทันที ขณะที่มันวิ่งคอตกกลับหลังด้วยความหิวนั้น มันนึกลำพึงในใจด้วยความโมโหว่า เราต้องอดอาหารจนแสบท้องอย่างนี้ เพราะหลงเชื่อคำพูดกลับกรอกของมนุษย์นี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนปากไวพูดอะไรก็ง่าย เปลี่ยนคำพูดก็ง่าย เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่านิทานต่อไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ